สวัสดีครับวันนี้นะครับก็กลับมาพบกันนะครับวันนี้นะครับผมก็จะนำเอาเจ้ากางเกงยีนรุ่นหนึ่งนะครับเอามาให้ได้ชมกันนะครับรุ่นนั้นก็คือเจ้าตัวนี้นะครับกางเกงยีน Levi's 501นะครับตัวนี้เป็น Made in USA นะครับเป็น ผ้า whiteoak ที่ทุกคนถามถึงกันนะครับตัวนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่นะครับตัวนี้ไม่ใช่รุ่นใหม่เป็นรุ่นที่ผลิตออกมานานแล้วนะครับแต่ว่าตอนนี้นะครับหลายๆท่านนะครับถามหากันนะครับเพราะว่า ตัวนี้ตอนนี้นะครับต้องบอกเลยว่ามันเลิกผลิตไปแล้วนะครับถือว่าเป็นงาน dead stock ได้แล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับใช้ ผ้า white oak นะครับเป็นผ้าของโคมินนะครับ ตัวนี้นะครับทอจากเครื่องทอโรงงาน white oak เก่าดั้งเดิมเลยนะครับเครื่องทอแบบดั้งเดิมเลยนะครับตอนที่ออกมาใหม่ๆเนี่ยนะครับก็หลายๆคนนะครับถามกันเข้ามานะครับว่า เอ๊ะเดี๋ยวนี้มันยังมี levi ที่ผลิตใน USA อยู่อีกหรือนะครับต้องบอกอย่างนี้นะครับว่ามี พร้อมกับอีกรุ่นหนึ่งที่ซึ่งเป็นสีดำนะครับก็หรือเป็นอีกรุ่นหนึ่งก็คือเจ้า 501 2452 นะครับรหัสผ้า 2452 ตัวนี้เป็นรหัสผ้า 2453 สี blue jean นะครับส่วนเจ้าสีดำจะเป็นรหัสผ้า 2452 ใช้ผ้า white oak เหมือนกันนะครับหลายๆท่านนะครับตามหานะครับสำหรับรุ่นนี้ตอนนี้นะครับต้องบอกว่า ก็จะหายากหน่อยนะครับเพราะว่ามันเลิกผลิตแล้วนะครับสินค้าจะไม่มีมาเพิ่มแล้วนะครับก็ ตอนนี้ก็จะมีที่หาได้เป็นบางไซส์บางเอวเท่านั้นนะครับท่านใดที่ซื้อไม่ทันนะครับต้องขออภัยจริงๆนะตอนนั้นนะครับ หลายๆท่านนะครับอย่างที่ผมเกริ่นไปตอนแรกว่ามันยังมีผลิตใน USA อีกหรือนะครับต้องบอกว่าตอนนี้นะครับ Levi นะครับ ได้กลับมาผลิตกางเกงและสินค้า Levi ใน USA อีกครั้งนะครับแต่ว่าไม่ได้ทั้งหมดนะครับจะมีเป็นเฉพาะรุ่นรุ่นรุ่นไปเท่านั้นเองนะครับ สินค้าที่ผลิตใน USA ในตอนนี้นะครับไม่ได้ผลิตจากโรงงานของ Levi โดยตรงนะครับจะใช้นะครับการจ้างโรงงาน เล็กๆนะครับ ผลิต ให้นะครับผลิตให้ซึ่งทำให้ สินค้าที่เป็น Make in USA อย่างเงี้ยนะครับที่เป็น Make in USA เนี่ยตอนนี้นะครับมันก็จะมีสินค้าออกมาไม่เยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลาที่มีสินค้าเข้ามานะครับที่เป็น Make in USA เนี่ยท่านใดที่ชอบเป็น Make in USA เนี่ยอยากให้จะรีบเก็บสินค้ารีบซื้อไว้นะครับเพราะว่าเราก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันจะเลิกผลิตเมื่อไหร่อะไรยังไงนะครับเพราะว่า กางเกงเนี่ย มันไม่ได้ผลิตตลอดเวลานะครับหมดแล้วอาจจะหมดรุ่นไปเลยก็ได้นะครับ รุ่นแรกๆนะครับรุ่นแรกๆที่ผลิตออกมานะครับตัวนี้นะครับ จะใช้กระดุมนะครับจะใช้เลขกระดุมที่เป็น เลขกระดุมเป็น 4420 นะครับที่ผลิตในโรงงาน USA นะครับกระดุมเนี่ยมันจะเป็น 4420 จะเป็น พวก LVC Big E อะไรพวกนี้นะครับจะเป็นกระดุม 4420 นะครับต่อมาสักพักหนึ่งนะครับโรงงานนั้นน่าจะหมดสัญญาหรือเลิกผลิตให้ Levi ไปนะครับ Levi ก็ได้เปลี่ยน โรงงานผลิตใหม่นะครับมาเป็นอีกโรงงานหนึ่งนะครับซึ่ง โรงงานอะไรอยู่ตรงไหนนั้นผมมีข้อมูลแต่ว่ายังไม่ชัวร์นะครับก็เลยยังไม่ขอบอกในคลิปนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวพลาดนะครับ เลขกระดุมนะครับเลขกระดุมที่สินค้าที่ผลิตใน USA หลังจากกระดุมหมายเลข 4420 ก็จะเป็นกระดุม หมายเลขณตอนปัจจุบันตอนนี้ก็คือ 5115 นะครับจะตอกกระดุมหมายเลข 5115 ตรงนี้อาจจะมองไม่ชัดนะครับตรงนี้อาจจะมองไม่ชัดแต่ท่านใดที่ซื้อสินค้าของเราไปนะครับสังเกตนะครับถ้าเป็นงาน USA ณเวลานี้นะครับณเวลานี้นะครับกระดุมตรงนี้นะครับจะตอกหมายเลข 5115 นะครับถ้าเป็นกระดุมที่ตอก 4420 นั้นจะหมายความว่าเป็น รุ่นก่อนหน้า กระดุม 5115 นี้นะครับซึ่งผลิตใน USA เหมือนกันนะครับซึ่งกลับมาผลิตใหม่นะครับ หลายๆท่านตามหากางเกงรุ่นนี้นะครับตอนนี้ผมได้มา2ตัวนะครับได้มา2ตัวก็คือเจ้าตัวนี้นะครับกับตัวนี้ นะครับ ซึ่งทั้ง2ตัวเป็น L36 ทั้งคู่เลยนะครับเป็น L36 ทั้งคู่เลยได้มาเป็นป้ายปกติ1ตัวนะครับตัวนี้นะครับป้ายปกติ นะครับส่วนตัวนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นป้าย R นะครับป้าย R นะครับป้าย R ก็จะมีน้อยกว่าป้ายปกติแบบเมื่อสักครู่นะครับ ก็ตอนนี้นะครับท่านใดนะครับสนใจเจ้า2ตัวนี้นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้นะครับทางเพจจำหน่ายยีนลีวายนะครับ หรือทางเพจ Keng Studio นะครับทาง LINE @kengstudio นะครับสอบถามเข้ามาได้นะครับสินค้ามีไม่เยอะนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับตอนนี้นะครับก็งาน USA ตอนนี้มันเริ่มหายากนะครับต้องบอกตรงๆว่าหายากมากนะครับแล้วก็ราคาก็เริ่มจะสูงด้วยนะครับแล้วก็สินค้าก็ เข้ามายากด้วยเฉพาะช่วงนี้ที่เป็นช่วงโควิดนะครับช่วงโควิดสินค้าที่มาจาก USA เนี่ยก็จะน้อยมากนะครับแล้วก็ช้ามากที่จะ เข้ามาในบ้านเรานะครับ รุ่นนี้นะครับสังเกตนิดนึงมีข้อสังเกตนิดนึงเวลาท่านดูกางเกงว่าเป็นผ้า whiteoak ไหมนะครับถ้าเป็นผ้า whiteoak นะครับของ Levi นะครับที่ผลิตใหม่ตอนนี้นะครับเขาจะมีป้ายตรงนี้อยู่นะครับมีป้ายตรงนี้บอกอยู่นะครับถ้ามีป้ายตรงนี้ก็คือเป็นรุ่นที่ใช้ผ้า white oak จาก โรงงาน โคมินเลยนะครับแต่บางตัวนะครับบางตัวก็บอกไม่มีเหมือนกันนะครับก็ไม่มีป้ายนี้เหมือนกันนะครับเพราะว่ามันอาจจะหมดนะครับป้ายมันอาจจะหมดณเวลานั้นเขาก็อาจจะไม่ติดมาด้วยนะครับก็ต้องดูที่รหัสผ้าแทนนะครับดูที่รหัสผ้าแทนเพราะว่า Levi เนี่ย ก็เป็นอย่างเงี้ยแล้วนะครับถ้าของหมดเขาก็ไม่ใส่ถ้าของมีเขาก็ใส่อะไรแบบนี้นะครับแต่มันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับ Levi เป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับไม่ใช่ว่าพอไม่มีป้ายตรงนี้แล้วเป็นของปลอมหรือเป็นอะไรยังไงนะครับแต่ว่าเป็นจุดสังเกตนิดนึงเท่านั้นเองนะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับเป็นริมโพ้งนะครับรุ่นนี้เป็นริมโพ้งหลายท่านถามว่าริมโพ้งเป็นยังไงนะครับริมโพ้งเป็นแบบนี้ นะครับริมโพ้งเป็นแบบนี้ก็คือเป็นริมผ้าแล้วก็ใช้ด้ายเย็บครอบเอานะครับเราจะเรียกว่าริมโพ้งนะครับริมโพ้งถ้าเป็นริมแดงก็จะเป็นริมเรียบๆแล้วก็เย็บด้ายสีแดงตรงนี้เลยนะครับ นี่นะครับเนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูริมแดงนะครับนี่ริมแดง ถ้าตัวนี้จะเป็นริมแดง นะครับนี่อย่างนี้ริมแดงนะครับ ริมแดงจะมีราคาสูงกว่าริมโพ้งนะครับเมื่อสักครู่เป็นริมโพ้งนะครับตัวนี้เป็นริมแดงนะครับเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูใกล้ๆอีกทีนะครับ หลายท่านยังสงสัยอยู่นะครับ ระหว่างริมโพ้งกับริมแดง กางเกงยีนลีวายไม่ใช่ริมแดงทุกตัวนะครับไม่ใช่ริมแดงทุกตัวต้อง สอบถามก่อนซื้อนะครับว่ามันเป็นริมแดงไหมนะครับถ้าเป็นริมแดงเนี่ยราคามันจะสูงกว่าริมโพ้งอยู่พอสมควรนะครับพอสมควรนะครับกางเกงก็อย่างที่เคยบอกไปในคลิปก่อนๆนะครับว่ามันมีหลายผ้าหลายชนิดอะไรยังไงนะครับก็ลองสอบถามคนขายดูนะครับว่าตัวนี้เป็นผ้าริมแดงเป็นผ้าดิบไหมหรือเป็นผ้าที่ผ่านการ แช่น้ำมาแล้วจะไม่หดแล้วอะไรแบบนี้นะครับในการซื้อสินค้านะครับจะได้ไม่ผิดพลาดนะครับเพราะว่ากางเกงยีน levi นะครับส่วนใหญ่นะครับกางเกงเนี่ยมันจะไม่ตรงป้าย เอวจริงเนี่ยเอวจริงจะไม่ตรงป้ายกางเกงอยู่แล้วนะครับเขาจะเผื่อมาอยู่แล้วนะครับลองถามดูว่าเอวตัวเนี้ยมันเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับถ้าท่านชอบอย่างที่ผมเคยแนะนำไปนะครับว่าท่านชอบ ใส่กางเกงเข้ารูปพอดีตัวนะครับถ้าเป็นกางเกงยีนลีวายผมแนะนำให้ลด1ไซส์นะครับสำหรับกางเกงยีน501ที่ผ้าไม่หดแล้วนะครับแต่ถ้าท่านชอบใส่สบายๆนะครับรวมนิดๆก็ให้เลือกซื้อตรงไซส์เลยนะครับสมมุติท่านเอว34ท่านก็เลือก34เลยนะครับแต่ถ้าท่านชอบแบบเข้ารูปฟิตๆหน่อยนะครับท่านเอว34ท่านเลือก33นะครับพอดีเป๊ะ สำหรับกางเกง2ตัวนี้นะครับท่านใดอยากได้นะครับก็สอบถามกันเข้ามาได้เลยนะครับก็ตามที่แจ้งไปเมื่อกี้นะครับหรือเดี๋ยวผมลงข้างล่างเอาไว้ให้นะครับที่ description นะครับก็ลองเข้าไปกดดูได้นะครับหรือก็ไปติดตามเพจจำหน่ายยีนลีวายของเรานะครับเพจ Keng Studio นะครับหรือทาง LINE แอดได้เลยนะครับเมื่อมีสินค้าใหม่ๆเข้ามานะครับเราจะรีบอัปเดตให้ท่านทราบเลยทันทีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับต้องขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ